ครูนักเรียน เข้าที่ ดีอื่นหมื่นแสนก็ไม่แม้นเท่าดีตน ใช่ไหม ดีอื่นหมื่นแสนก็ไม่แม้นเท่าดีตน รู้อื่นหมื่น แสนก็ไม่แม้นเท่ารู้ตน คำว่าดีอื่นหมื่นแสนนี่หมายถึงว่าที่เขาว่าตรงนั้นดีตรงนี้ดี หรืออะไร อะไรที่เขาว่าดีเขาว่าดี มันก็สู้คำว่าดี ที่ตัวของเราไม่ได้ ความหมายคำว่าดีอื่นหมื่นแสนก็ไม่แม้นเท่าดีตน รู้อื่นหมื่นแสนก็ไม่แม้นเท่ารู้ตน หมายถึงว่าเราจะรู้อย่างอื่นรู้มากรู้น้อย สอบได้เรียนได้สูงสุด รู้ไปรอบโลกรู้ทั่วจักรวาล แต่ถ้าหากว่าไม่รู้ตัวเอง ก็ใช้ยังไม่ได้นะ ไม่รู้ตัวเองว่าเราเป็นใคร เราเป็นใคร เรามีอะไรเราได้อะไร เรารู้อะไร รู้ตัวเราว่ามัน ขาดตกบกพร่องอะไรหรือว่า จะต้อง เติมต้องเสริมต้องแก้ไขต้อง ดูแล ปรับปรุงอย่างไร อันนี้คือในความหมายว่า รู้อื่นหมื่นแสนก็ไม่แม้นทะรู้ตน ชนะอื่นหมื่นโกฏก็ไม่พ้นโทษ เท่าชนะตน การที่จะไปชนะคนโน้นคนนี้ชนะบ้านนั้นเมืองนี้ หรือเอาชนะเขาโดยวิธี ด้วยเล่ห์ด้วยกลด้วยมนต์ด้วยคาถาด้วยวิชาอาคม รูปแบบไหนก็แล้วแต่ แต่ถ้าคนคนนั้นไม่สามารถที่จะเอาชนะ ใจ ของตนเองได้การชนะนั้นก็ยังไม่ใช่ การชนะที่เหลือเลิศ ถ้าคนคนนั้นสามารถเอาชนะใจของตนเองได้ ควบคุมบังคับใจของตนเอง ไม่ให้โกรธไม่ให้เกลียดไม่เครียด ไม่ได้คิดในทางที่เป็นบาป เป็นอกุศล มีความเป็นอิสระคือไม่ตกอยู่ใต้อิทธิพล ของกิเลสตัณหาอุปาทาน ของความชั่ว คนคนนั้น ชนะเช่นนี้ได้ถึงจะเรียกว่า ผู้ชนะที่แท้จริง ดีอื่นหมื่นแสนก็ไม่แม้นเท่าดีตนรู้อื่นหมื่นแสนก็ไม่แม้นเท่ารู้ตน ชนะอื่นหมื่นโกฏก็ไม่พ้นโทษเท่ากับชนะตน ดังนั้น ความดี ความรู้ความชนะ ที่ตนของตนหรือที่ตัวเรานี่แหละ เป็นความดีความรู้ความชนะที่ เราต้องการอยากจะให้เกิดขึ้น กับทุกๆคน พอทุกๆคน มีดีอยู่ในตัว เป็นผู้ทรงความรู้ ควบคุมบังคับ ตนเองได้ โดยที่ไม่ต้องอาศัยคนอื่น ไม่ต้องอาศัยข้อบังคับจากคนอื่น ตัวเราเองควบคุมตัวเราเองได้ มันจะทำให้ เรานี้ปลอดภัย ไปที่ไหนที่ไหนก็ปลอดภัย เพราะ เราจะไม่รู้อำนาจแก่ความอยาก ไม่รู้อำนาจแก่ความชั่วไม่รู้อำนาจแก่ความโกรธความเกลียด ไม่รู้อำนาจแต่ สิ่งที่ชั่วร้ายที่มันมุ่งจะมาครอบงำเราอันนี้คือ สิ่งที่เรา อยากจะให้เกิดขึ้นกับ ทุกๆคน ฉะนั้นพระประสงค์ของพระพุทธเจ้า อยากจะให้ลูกศิษย์ฉลาด เพราะว่า คนคนนั้นถ้าฉลาดแล้วนี่วางใจได้ เหมือนกับครูก็อยากจะให้นักเรียนฉลาด นักเรียนฉลาดครูก็วางใจได้ พ่อแม่ก็อยากให้ลูกๆฉลาด ลูกฉลาดพ่อแม่ก็วางใจได้ ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ก็อยากจะให้สัทธิวิหาริกหรืออันเตวาสิก หมายถึงลูกศิษย์ฉลาด ถ้าลูกศิษย์ฉลาดก็เอาตัวรอดได้หรือแม้ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสูงสุดที่พระองค์สอน พระองค์ก็ต้องการอยากจะให้ลูกศิษย์ของพระองค์ฉลาด ต้องการอยากจะให้ทุกทุกคนฉลาด แล้ว พระองค์ก็ทรงวางใจฉะนั้นการวางหลักของพระพุทธศาสนาสี่สิบห้าปีที่พระพุทธเจ้าวางหลักของพระพุทธศาสนา แล้วพระองค์ก็ ประสบผลสำเร็จสมบูรณ์ สมบูรณ์แบบแล้วพระองค์ก็ปรินิพพาน ทีนี้ในส่วนของพวกเราทั้งหลายนี่ ทำคำสอนของพระพุทธเจ้า ตรัสแสดงไว้มากมาย ก็ขึ้นอยู่กับว่า เรา จะใช้ความสามารถของเราเนี่ย เรียนรู้ศึกษาตักตวงเอาความรู้นั้น มาใช้เพื่อให้เกิดประโยชน์กับเรา เกิดประโยชน์กับสังคมครอบครัว ที่เราอยู่ร่วมกันนี้ด้วยวิธีไหนอย่างไร กล่าวย้ำอีกทีว่า ศีลเป็นพื้นฐานของความดี กตัญญูกตเวที เป็นพื้นฐานของสัตบุรุษ สัตบุรุษหมายถึงคนดี ไม่ได้หมายถึงสัตว์ผู้ชายนะ สัตบุรุษอ่านว่าสัตบุรุษมาจากคำบาลีว่าสัปปุริสะ สัปปุริสะแปลว่าแปลว่าสัปบุรุษอ่านว่าสัปบุรุษก็ได้ แต่ท่านเขียนเขียนว่าสัตบุรุษหมายถึง คนดี คนดีเป็นคนมีเหตุมีผล เป็นคนรู้จัก ธรรมะ รู้จักความหมายของธรรมะเรียกว่าคนมีเหตุมีผล รู้จักเหตุรู้จักผล รู้จักตน รู้จักประมาณ รู้จักกาลเวลา รู้จัก ชุมชน รู้จักคนที่ควรคบนั่นแหละคือหมายคำว่าสัตบุรุษ แต่สัตบุรุษมีสัญลักษณ์ ที่เป็นดดจุดเด่น ในความหมายของคำว่าคนดีก็คือความกตัญญู นะ พระพุทธองค์ตรัสว่านิมิตตังสาธุรูปานังกตัญญูกตเวทิตาเครื่องหมายของคนดีคือกตัญญูกตเวที ดังนั้นที่เรามา ร่วมใจกันประพฤติวัดปฏิบัติธรรม ในโครงการ ปฏิบัติธรรมเพื่อ การพัฒนา ชีวิต ให้ดีงาม ของวัดป่ามหาชัย ร่วมกับมูลนิธิบุญประกอบปัญญา นักเรียนโรงเรียนบ้านอ้อมโรงหีบ จากจำนวน สี่สิบห้า ท่าน สี่สิบห้า คนพร้อมทั้งคณะครู มาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีงาม ที่เกิดขึ้นแล้ว ว่าเรา ได้มีส่วนร่วมกับการพัฒนาจิตพัฒนาชีวิต พัฒนาสังคม พัฒนาประเทศชาติ พัฒนาโลก ให้เกิดความร่มเย็นเป็นสุข ให้โลกได้รู้ได้เห็น ว่าพวกเราเนี่ย เป็นผู้ที่มุ่งมั่นตั้งใจเป็นส่วนหนึ่งของโลกที่จะจรรโลงโลกให้เกิดความร่มเย็นเป็นสุข เราจะไม่เบียดเบียนใคร เราจะไม่ทำร้ายใคร เราจะไม่ไปฆ่า ทำลายทำร้ายผู้ใดจะไม่เข้าไปว่ากล่าวร้ายใคร เราจะรู้จัก ตนเองอยู่เสมอ ควบคุมตนเองรู้จักประมาณตนเอง ตามฐานะของตนของตนให้ถูกต้อง เราจะเป็นคนรักสงบ เหมือนอย่างที่เรามาเนี่ยเราเรารักสงบ แล้วเราจะพัฒนา จิตพัฒนาความรู้พัฒนาความคิดของเราให้สูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้น นั่นแหละคือส่วนหนึ่งของพวกเรา ที่จรรโลงสังคมให้เกิดความร่มเย็น พลังอันนี้ ก็ต้องถือว่า เป็นพลังที่ ส่งสัญญาณ ถึงความสงบสุขของโลกว่าโลกอยากจะร่มเย็นเป็นสุขเนี่ย ต้องทำอย่างนี้ ต้องปฏิบัติอย่างนี้ ทุกทุกที่ทุกทุกทาง ร่วมจิตร่วมใจกันปฏิบัติอย่างนี้ มันก็จะหน่วงเหนี่ยว ความวุ่นวายหายนะความเดือดร้อนความโกลาหลอลหม่าน ให้ลดระดับลง การทะเลาะวิวาทกันเอารัดเอาเปรียบลบลาฆ่าฟัน แย่งที่อยู่แย่งกันกินแย่งกันใช้ แย่งยศถาบรรดาศักดิ์แย่งอำนาจวาสนา แย่งข้าวแย่งน้ำมันจะไม่เกิดขึ้นถ้า ประพฤติปฏิบัติดีตามหลัก ในธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้ว จึงเราเอาประเทศชาติของเรานี่แหละเป็นเครื่องยืนยัน หรือเอาพวกเรานี่แหละเป็นเครื่องยืนยันวันนี้แหละคือ เราคนดี นี่แหละคือเราสัปบุรุษ คนดี อยู่ที่นี่อยู่โรงเรียนบ้านอ้อมหลงหีบนี้ อยู่ที่วัดป่ามหาชัยนี้อยู่ที่มูลนิธิบุญประกอบปัญญานี้ มาดูที่นี่เลย สิ่งที่เราได้ยินได้ฟังได้เรียนรู้เนี่ยจดจำไว้บันทึกไว้ แล้วทบทวน แล้วเราก็จะ นำสิ่งนี้แหละ ไปเป็นคำตอบเมื่อมีผู้ถาม ว่าเรามาได้อะไรเราอยู่ที่นี่เราได้อะไร เราเกิดข้อคิดความเห็นอะไร กับการที่มาประพฤติปฏิบัติเช่นนี้แล้วจะเป็นส่วนหนึ่งที่จะนำไปพัฒนาตนเอง พัฒนา ครอบครัวพัฒนาสังคม หลวงพ่อก็ขออนุโมทนา ขอบจิตขอบใจ นักเรียนทุกทุกคนที่มาร่วมกิจกรรม ขออนุโมทนาคณะครู ผ่านไปถึงท่านรองผู้อำนวยการ และผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านอ้อมโรงหีบ ไปถึงท่านประธาน คณะกรรมการ สถานศึกษา คณะครู คณะศรัทธา ที่ให้การสนับสนุน ที่อยู่ ที่นอน อาหารการกิน เครื่องดื่ม รวมไปถึง เครื่องอำนวยสะดวกแต่ละอย่างแต่ละอย่างทุกๆอย่าง โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็ที่พักที่นอนที่มูลนิธิที่อาคาร จึงมีครูศิวรัตน์ดูแลอยู่ ได้รับความ สนับสนุนเต็มที่ ก็ เป็นสิ่งที่ดีงามเป็นนิมิตหมายที่ดีที่เราจะได้ จัดกิจกรรมเช่นนี้เรื่อยๆไป นะนอกเหนือจากโรงเรียนของเรานี้ก็จะมีโรงเรียนอื่นๆนะเข้ามา ทำกิจกรรมในลักษณะเช่นนี้ เราก็จะได้เห็นหน้าค่าตากันรู้จักมักคุ้นกัน นะมีอะไร ที่เราจะต้อง ช่วยเหลือเอื้อเฟื้อต่อกันและกัน จะถือว่าวัดป่ามหาชัยนี้ หรือมูลนิธิบุญประกอบปัญญานี้เป็นศูนย์กลาง หรือโรงเรียนบ้านอ้อมโรงหีบนี้เป็นศูนย์กลางก็ได้ อย่างที่ได้คุยกับอาจารย์นพเมื่อสักครู่เนี่ย ว่านักเรียนที่เรียนที่โรงเรียนนี้ ความเป็นอยู่ฐานะของนักเรียนก็ดีของทางบ้านก็ดีเป็นอย่างไร ถ้าเข้าไปดูไปสำรวจตรวจตาดูไปเยี่ยมดู แต่มีอะไรที่ทางวัดเราจะช่วยเหลือได้ เราก็จะเข้าไปช่วยเหลือ นี่เป็นนิมิตหมายที่ดี ที่เราจะได้ร่วมมือกันพัฒนาสังคมพัฒนาโลก ให้เจริญให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองเรียกว่าเราเกิดขึ้นเราเกิดมาร่วมโลกอันเดียวกัน มีอะไรก็แบ่งสรรปันส่วนกันอยู่กันกินกันใช้ นี่แหละคือ หลักธรรม ความปรารถนาดี ที่พระพุทธเจ้าพระองค์ตรัสสอนให้พวกเรามีต่อกัน สำหรับการ ปฏิบัติธรรม ตามโครงการพัฒนา จิตพัฒนาชีวิต พัฒนาความเป็นอยู่ ก็เห็นว่าพอสมควรแก่กาลเวลา นะสิ่ง หลวงพ่อขอ อาราธนา คุณพระศรีรัตนตรัย บุญกุศลคุณงามความดีที่เราได้แสดงออกได้ร่วมกันทำจงมาประสิทธิ์ประสาท ความสำเร็จให้เกิดขึ้นกับทุกๆคน ปรารถนาสิ่งใด อันชอบโดยศีลโดยธรรม โดยกฎระเบียบกติกา ของบ้านของเมืองขอให้ความปรารถนานั้น ของทุกๆท่านจงเป็นผลสำเร็จ และบุญกุศล ที่เราได้ประพฤติปฏิบัติรักษาศีลปฏิบัติธรรมฟังธรรมนี้ แล้วก็แผ่เป็นส่วนกุศลให้กับ บรรพบุรุษปู่ย่า ตาทวด เจ้าที่เจ้าทางเจ้ากรรมนายเวร เปรตผี อสุรกาย สัตว์นรก เทวดาอินทร์พรหม จิตวิญญาณน้อยใหญ่ที่เกี่ยวเนื่องกับพวกเราทุกๆดวงใจทุกๆจิตวิญญาณ ขอให้ท่านเหล่านั้นได้มาอนุโมทนาบุญกุศล ในการประพฤติวัดปฏิบัติธรรมของพวกเราทั้งหลายในครั้งนี้ โดยทั่วหน้ากันถ้าท่านมีทุกข์อยู่แล้วก็ขอให้ท่านพ้นจากทุกข์ หรือว่าท่านมีความสุขอยู่แล้วก็ขอให้ท่านมีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป และสิ่งที่เราประพฤติปฏิบัติทั้งหลายทั้งปวงนี้จงมาเป็นพลวะปัจจัยเกื้อกูล หนุนนำจิตหนุนนำชีวิตของพวกเรา ให้ประสบผลสำเร็จ ให้ประสบผลสำเร็จและประสบผลสำเร็จ ดังที่ตนเองปรารถนา โดยทั่วหน้ากัน ทุกท่านทุกคนเทอญ ไม่เอาไม้ไหมไม่ได้เอาไม้มา ไม้ไปไหน ไม่อยู่นะ ใช้ไม้หน่อย เดี๋ยวขอ ขอขมา ครูบาอาจารย์ก่อน อาจารย์นบนำขอขมา แล้วได้ลา
นักเรียนตั้งใจ กล่าวคำขอขมา พระอาจารย์ นั่งคุกเข่าประนมมือ ตั้งนะโมสามจบพร้อมกันนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ